เจอเห็ดกอแรกจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าดูดิสวยเนาะ นี่ เห็ดเนื้อไก่ใช่ไหมคะลืมอีกแล้ว Weemon Bansuon แต่กินได้จ้ะเห็ดนี่ ยังอ่อนๆอยู่นะคะเนี่ย อุ้ย สวยมากเลย สีเหมือนกันทองจ้ะ เนาะ สีคล้ายๆเห็ดมันปู นี่งามหลายจ้ะ เอาไปชุบแป้งทอดนะคะใส่ รสดีสักหน่อย ชุบแป้งทอดใส่ไข่เนาะ อร่อยค่ะ ถือว่าโอเคเลยแหละ นี่จ้ะ ประเดิมดอกแรกจ้ะ โอ้ยตกใจจ้ะ ขึ้นมาก็มาเจอนี่เลยจ้ะ เห็ด เห็ดเขาเรียกอะไรนะ เออ โอ้จำชื่อไม่ได้แล้วจ้ะ นี่ เหลืองเลย <laughs> หัวใจหยุดเต้น นี่จ้ะขาใหญ่อยู่ สวย แต่วันนี้ไม่เก็บจ้ะนี้ นอกจากว่าจะเจอ เห็ดมันปูจ้ะ โอ้ยแต่เหลืองเหมือนกันเลยดูดิ ปัดติโทใหญ่ค่ะ เนี่ย เยอะด้วย เยอะด้วยจ้ะ นี่ ฝั่งนี้ก็มี นี่ น่าจะมีนะเห็ดมันปูแถวนี้ นี่จ้ะ นู่น เฮ้ยนี่มันเห็ดอะไรหนอ เห็ดอะไรคะ เห็ดอะไรเนี่ย อ๋อน่าจะเป็นเห็ด เห็ดผึ้งขมจ้ะ เห็ดผึ้งขมเพราะข้างล่างก็เป็นสีขาว นี่จ้ะ ขาวจั่วเลย นี่ดอกแรกวันนี้ เห็ดมันปู เฮ้ย นี่เด้ ค่อนข้างจะแห้งแห้งก็เอาอุ้ย แห้งก็เอาจ้ะ ประเดิมจ้ะหมานหมานมาเจอกลุ่มนึง กลุ่มเล็กๆจ้ะแต่ก็ดีใจ นี่ งามเลยเลยจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ยมาเกิดตรงนี้เนาะ ดู
Ja, wir sind gefährlich, Mama. Das ist plötzlich bricht etwas Bein.
เดี๋ยว นี่จ้ะ โอ้ยดอกดอกอ้วนมากเลยอะ โอ้นั่น หัก ดอกอ้วนมากเลยอะ นี่แก่แล้วจ้ะ ปล่อยไว้เข้าปล่อยเข้าอยู่เนี่ยเนาะ นี่ จะได้เป็นพัน ทำพันทำพัน ดอกสวยจ้ะสามีเจอนะคะ ตรงนี้สามีเจอ เดี๋ยว ตรงไหนอีกเนาะ นี่ นี่จ้ะนี่ก็สวย นี่อุ้ยดอกสวยมาก อุ้ยดอกสวยมากจ้ะ นี่ งามงาม งามงามตั้งเครื่องไม้มัน งามจริงๆมาจ้ามาเก็บด้วยกันว้าว สองดอกนะคะแต่สวยมากเลย งามงาม อ่ะ อ่ะปิดยังไงเมื่อกี้นะ เปิดดูกัน เข้าใจฮะเข้าใจขึ้น ดูจ้ะ นี่ นี่นี่ดอกเล็กจังเอาไหมอะ เอาไหม ปล่อยเข้าไปนี่แหละสงสาร ดอกเขาเล็กจัง แป๊บนะคะ ดูเข้าใจเกิด แป๊บเดียว ร้อนร้อนอ่ะ นี่จ้ะ เห็ดมันปู แวะก่อนแวะก่อนมีไหมอ่ะ เข้าใจเกิด เชื้อเขาเยอะจ้ะตรงนี้ ดอกงามอยู่จ้ะงามเลยแหละ ดอกสวย นี่จ้ะ เดินไปก็เดินมา เดินไปก็เดินมาแต่ก็มาเจอที่เดิมที่เดิมจ้ะ เขาอยู่ใต้มดเรามองไม่เห็นเนาะ นี่ เก็บเห็ดในสวิตเซอร์แลนด์จ้าเห็ดมันปู โอ้ยพ่อแม่พี่น้องจ้า เดินจนขาสั่นจ้ะ นี่ ผลสุดท้าย ผลสุดท้ายก็มาให้เจอ ถึงไม่ใช่เห็ดมันปูแต่ก็ ปาดเห็ดพึ่งหวานจ้ะ สามแฝดจ้ะ นี่ อ้าว Weemon Bansuon เจอเห็ดก็เจอในสภาพนี้เหมือนกัน นี่จ้ะ สวยมากเลยอะ ปาด ขอหาอีกอีกหน่อยด้วยจ้ะขอหาอีกหน่อยโอ้ย เห็นแล้วผ่านไม่ได้จ้ะ อันตรายมากๆเลยตรงนี้ แต่ดอกเขาสวย ขอเก็บ เห็ดร่มจ้ะ เจอสามดอก โอ้ยตำแย นี่จ้ะ จะหักเอาแต่ดอกเขานะคะ นี่จ้ะ เห็ดร่ม แต่เห็ดแบบนี้จ้ะพ่อแม่พี่น้อง เห็ดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ดูแล้วคล้ายๆเห็ดปวกจัง ไม่แน่ใจ นี่จ้ะ ดูคล้ายๆเห็ดปวกมากเลย ไว้นี่เลยจ้ะ ไม่รู้จักเนาะ นี่ก็อันจ้ะ อันนี้เอาไปดูดีกว่า หนังสือเห็ดก็ไม่มีแล้วนะ ไม่เห็ดอะไรเนาะ น่าจะเหมือนกันนี่แหละแต่อันนี้ดอกเขาตุมๆจ้ะ เอาไปดูดอกหนึ่งจ้ะ นี่ ปื๊ดดอกงามอยู่จ้ะ โอ้โหขายาวต่างหาก นี่จ้ะ ไหนอีกเนาะเมื่อกี้ อ๋อ อันนี้ลูกเขาจ้ะ เอาไหมอ่ะ โอ้ มือมือบอลอันนี้ปล่อยไว้นี่แหละอันนี้เอาจ้ะหักเข้าไว้แล้วเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง อันนี้น่าจะเป็นเห็ดหนังแกะนะคะเนี่ย เนี่ย น่าจะใช่แหละเห็ดหนังแกะจ้ะ นี่ อันนี้น่าจะแก่แล้ว นี่จ้ะต้องใช่แน่ๆแหละเห็ดหนังแกะ เอ้ยเห็นแต่คนเขาเจอกันมาเจอบ้างแล้วแต่ดอกไม่ค่อยใหญ่นะคะ นี่ก็เห็ด โอ้ยเห็ดยังเนาะ ฮะ เออนี่เห็ดซาตานจ้ะ นี่อันนี้เป็นพิษ โอเค das nehme ich da Junge. Der. Ja, das ist auch schön. Aber der da hat Schneck. โอเค นี่จ้ะเพื่อนๆครั้งแรกจ้ะที่ Weemon Bansuon เห็นนะคะ เห็ดนี้เนาะ ดู นี่ แปลกดีมากเลย จะเอาไปดูแค่สองดอกจ้ะ นี่ ไม่รู้เห็ดอะไร ลืม นี่จ้ะ นี่ก็เห็ดเห็ดอะไรเนาะ อ๋อเห็ดไข่จ้ะ เขาแก่แล้วปล่อยไว้นี่แหละ เดี๋ยวนะคะ นี่ก็อีกอันนึงค่ะ ตระกูลเฟราต้อยปลิงเนาะก็คือเห็ดไข่นะคะ นี่ แต่เขาโดนน้ำจ้ะก็เลยแบบนี้ โอ้โทษจ้ะขอโทษ
Wenn es ein Morchelbecherli wäre, wäre gut.
นี่อีกเห็ด หนึ่งค่ะ น่าจะเป็นเห็ด พิษ
Aber die sind brüner.
นี่
Darum, ich, ich denke, es ist ein alter, aber vielleicht ist es auch noch nicht.
ก็ ใหญ่ เติบอยู่เนาะ
Weißt du, im Tessin sehen sie vielleicht auch nicht gleich.
อืม นี่จ้ะเรามาจากทางนี้โอ้ยขับรถมาทางแคบมากมากมากๆเลยจ้ะโอ้ยเหนื่อยจ้ะพูดผิดพูดถูกแล้วนี่โอเคค่ะกลับบ้านเนาะ
Ja, gut.
อืม
Thank you.
นิดเดียว